In the spring of forty-seven, so the story it is told, old John Sutter went to the mill site and found a piece of shining gold. Well, he took it to the city where the word like wildfire spread. And old John Sutter soon came to wish he left that stone in the riverbed. For there came like herds of locusts, every woman, child, and man, in their lumbering Conestogas, they left their tracks upon the land. Some would fail and some would prosper, some would die and some would kill. Some would thank the Lord for their deliverance, and some would curse John Sutter's mill. Well, they came from New York City, and they came from Alabama, with their dreams of finding fortunes in this wild, unsettled land. Well, some fell prey to hostile arrows as they tried to cross the plain.
And some were lost in the Rocky Mountains with their hands froze to the rains. Oh, some would fail and some would prosper. Some would die and some would kill. Some would thank the Lord for their deliverance. And some would curse John Sutter's mill. Well, some pushed on to California, and others stopped to take their rest. And by the spring of eighteen sixty, well, they had opened up the West. And then the railroad came.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะฮะท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมามาพาดูนานะครับผมกลับมาพบกับผมนะครับฮุนวันนี้นะครับผมมีที่ดินแปลงสวยต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะฮะเป็นที่ดินที่ มีการเดินทางสะดวกนะครับมาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญผมต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับผมเป็นที่ดินที่มีบรรยากาศนะฮะภูเขาลายล้อมสวยงามนะครับผมที่ดินแปลงที่ผมว่านี้นะครับอยู่ที่ตำบลลาดบัวขาวนะครับอำเภอสีคิ้วนะฮะจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าโคราชนั่นเองนะครับผม การเดินทางนะจากกรุงเทพนะครับผมพาท่านผู้ชมนะฮะเดินทางนะครับบนถนนมิตรภาพนะครับผมมาที่แปลงนี้นะครับผมจากถนนมิตรภาพเนี่ยสองข้างทางต้องบอกว่าเป็นชุมชนนะครับแล้วก็จะมีโรงงานนะไม่ว่าจะเป็นโรงงาน ซี พี นะครับอุตสาหกรรมนะครับผมแล้วก็การเดินทางเข้ามาที่แปลงที่แปลงนี้ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับจากถนนมิตรภาพเข้ามาที่แปลงที่แปลงนี้เพียงแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับผม นอกจากนี้นะท่านผู้ชมที่แปลงนี้นะครับก็อยู่ใกล้กับเขื่อนลำตะคองนะต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากเขื่อนลำตะคองด้วยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมายืนอยู่ทางหน้าแปลงที่ดินนะที่ของเราคือแปลงนี้ท่านผู้ชมอ่ะแปลงที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ที่ผมชี้นี่นะอ่ะเขียวๆทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ ทางด้านหลังแปลงเนี่ยก็จะเห็นมีภูเขานะครับผมสีเขียวๆที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นที่แปลงนี้นะฮะเนื้อที่แปลงนี้ผมต้องบอกว่าผืนใหญ่เนี่ยเนื้อที่แปดไร่นะฮะแต่วันนี้นะครับผมก็จะทำจากผืนใหญ่เนี่ยให้มันเป็นผืนเล็กนะครับให้ท่านผู้ชมจับต้องได้ง่ายขึ้นนะท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่มองหาที่ดินนะครับที่อยากจะได้ที่ดินที่อยู่ ไม่ไกลจากเขาใหญ่ต้องบอกว่าจากอำเภอปากช่องเนี่ยไม่ไกลจากเขาใหญ่หรือว่าจากแหล่งท่องเที่ยวนะฮะผมต้องบอกที่แปลงนี้นะครับถือว่าวันนี้นะท่านผู้ชมติดตามกันให้ดีนะอ่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับยืนอยู่ทางด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับผม ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือถนนสาธารณะนะฮะที่อยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับที่ของเราเนี่ยหันหน้าออกทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะเพราะตะวันตกอยู่ทางด้านนี้นะท่านผู้ชมนะอ่าส่วนตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ทางด้านหน้าแปลงของเรานะครับ อ่า บรรยากาศที่ผมเห็นนะครับผมก็จะมีภูเขานะรายล้อมนะครับรายล้อมที่แปลงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะท่านผู้ชมนะหรือว่าทางด้านทิศใต้นะฮะตะวันตกนะฮะตะวันตกเนี่ยผมต้องบอกว่าเห็นวิวเขายายเที่ยงนะต้องบอกว่าจะเห็นกังหันลมนั่นเองนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับก็จะมีวิวกังหันลมให้เห็นด้วยนะครับ ที่แปลงนี้ตามที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับอยู่ใกล้กับเขื่อนลำตะคองนะการเดินทางเนี่ยจากกรุงเทพนะครับก็ถือว่าสะดวกนะครับไม่ว่าจะเดินทางด้วยไม่ว่าจะเป็นถนนมิตรภาพนะวิ่งตรงๆมาเลยนะออกสระบุรีเนี่ยวิ่งตรงออกแก่งคอยออกสระบุรีผ่าน ปากช่องเขาใหญ่เนี่ยมาเลยนะถึงที่แปลงนี้นะครับเพียงแค่หนึ่งร้อยกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะ ประมาณร้อยปลายๆนะถึงที่แปลงนี้นะฮะ อ่ะข้อดีของที่แปลงนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าที่แปลงนี้เป็นที่ดินที่ไม่ต้องถมนะเป็นที่ดินที่สูงเป็นเนินเขา สูงเท่าถนนอ่าดูจากสังเกตก็จะเห็นเพื่อนบ้านเนี่ยทุกๆแปลงนะก็เป็นที่ดินที่ อยู่ไม่ต้องถมเลยเป็นเนินเขาเป็นเนินแบบเดิมๆนั่นเองนะ ที่สำคัญต้องบอกว่าที่แปลงนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับผมอ่าเป็นที่สูงนั่นเองนะเป็นที่ราบสูงนะครับน้ำไม่ท่วมนะท่านผู้ชมนะ อ่า อ่ะเดี๋ยวไปดูในแปลงที่ดินนะครับเดี๋ยวเดินไปทางด้านท้ายแปลงกันบ้างนะถือว่าเป็นที่ดินที่วิวดีท่านผู้ชมนะเป็นที่ดินที่วิวสวยวิวดีมากๆเลยนะ อ่ามีบ้านที่กำลังปลูกใหม่นะครับอยู่หลายหลังเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็ทางเข้ามาเนี่ยผมต้องบอกว่านะจากถนนมิตรภาพเนี่ยเข้ามาเพียงแค่แปดร้อยเมตรนะก็จะมีรีสอร์ทนะผมเห็นมีรีสอร์ทเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนนะครับเข้ามานะครับถือว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ไม่เปลี่ยวนะ อ่าภูเขาลายล้อมวิวสวยอยู่ไม่ไกลเมืองนะครับผม อ่า เนี่ยทางด้านหลังแปลงของเราเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านนะผู้ชมนะเป็นบ้านสวยๆที่กำลังปลูกขึ้นมาใหม่นะอ่ะส่วนสาธารณูปโภคนะผู้ชมนะก็จะมีไฟฟ้ามีน้ำประปาผ่านหน้าแปลง อ่ามีไฟฟ้ามีน้ำประปาผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะเรื่องของดินนะผู้ชมนะ ดินในแปลงที่ดินอ่ะดูจากแปลงข้างเคียงได้เลยนะเนื่องจากสภาพอยู่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับดูจากแปลงข้างๆเราได้นะฮะก็จะเป็นดินดีอ่าสภาพดินก็ถือว่าเป็นดินดีดินเขานั่นเองนะครับเป็นดินร่วนนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะอยากได้ที่ดินที่อ่าที่น้ำไม่ท่วมนะครับที่อยากจะหนีน้ำนะครับหนีน้ำจาก จากน้ำท่วมนะฮะที่ต้องบอกว่าที่โคราชนะหรือว่านครราชสีมาเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่อยู่บนที่สูงนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับผมแล้วก็วิวทิวทัศน์ก็ถือว่าสวยนะครับ อ่าวิวสวย ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับเอาไว้เก็บนะหรือว่าอยากจะเอามาปลูกบ้านนะครับเอาไว้พักผ่อนเอาไว้ทำกิจกรรมนะครับในช่วงวันหยุดกับครอบครัวอยากจะมีที่ดินหรือว่ามีบ้านที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นบ้านหลังที่หนึ่งหลังแรกหรือเป็นบ้านหลังที่สองที่สามก็แล้วแต่นะผมต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะกับท่านผู้ชมนะครับเหมาะที่จะเก็บนะทำธุรกิจก็ได้อะเหมาะที่จะเก็บเอาไว้ระยะยาวนะเอาไว้เก็งกำไรได้นะครับหรือว่าซื้อไว้จะมาปลูกบ้านก็ถือว่าเป็นบ้านพักอากาศที่ที่อากาศถือว่าค่อนข้างดีนะครับอ่าก็ถือว่าเหมาะนะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยนะเข้ามาดูมาชมได้นะอยากมาดูสถานที่จริงๆนะครับก่อนตัดสินใจก็เข้ามาดูได้นะอ่ะสำหรับราคานะผมต้องบอกว่าที่แปลงนี้นะครับเนื้อที่เต็มมันแปดไร่นะแต่วันนี้นะครับผมจะมาทำนะครับให้มันเหลือให้ท่านผู้ชมจับต้องได้นะจะมาทำให้มันเล็กลงนะครับให้มันเหมาะกับอ่า กับงบประมาณของท่านผู้ชมนะครับผมก็เริ่มที่ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะฮะ แปดพันห้าร้อย บาทต่อตารางวาท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากได้จำนวนเนื้อที่นะครับมากหรือน้อยยังไงก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้มาดูก่อนได้นะฮะแบ่งเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะหนึ่งร้อยตารางวา แปดแสนห้าหมื่น บาทนะฮะอ่าหนึ่งร้อยตารางวาเริ่มที่หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถจะเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับผมกับที่แปลงนี้นะครับเป็นที่แปลงสวยๆนะครับผมอ่าที่สำคัญผมต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับที่แปลงนี้นะเป็นที่ดินที่ไม่ต้องถมนะครับเป็นทุกแปลงนะฮะสูงเท่าถนนหมดเลยนะครับน้ำไม่ท่วมนะไม่ต้องถมเลยไม่มีต้นทุนหรือว่า งบประมาณหรือว่ารายจ่ายเรื่องการถมดินเพิ่มนะท่านผู้ชมนะถือว่าแปลงนี้ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเหมาะนะฮะค่อนข้างที่จะน่าเก็บนะครับหรือว่าค่อนข้างที่จะน่าตัดสินใจให้ง่ายขึ้นนะครับเป็นที่ดินที่ไม่ต้องถมนั่นเองนะครับ เราอยู่ในช่วงที่ข้าวยากหมากแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาทองคำเนี่ยผมต้องบอกว่าพุ่งขึ้นรายวันเลยทีเดียวนะอ่าบาทละ สี่หมื่น น้ำมันลิตรละสี่สิบบาทนะฮะอ่าผมต้องบอกว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เก็บทองไม่ทันนะก็สามารถหันมาเก็บที่ดินได้เลยนะครับผมต้องบอกว่าที่ดินเนี่ยสภาพการลงทุนเนี่ยผมบอกว่าที่ดินเนี่ยอาจจะสภาพคล่องไม่เท่ากับทองคำนะผมต้องบอกว่าแต่ในระยะยาวนะก็ถือว่า มีความมั่นคงไม่แพ้กันนะครับผมราคาที่ท่านผู้ชมอยากจะ ขายในวันข้างหน้าก็ถือว่าราคาณตอนนั้นเลยนะครับไม่มีขาดทุนแน่นอนนะครับอาจจะถือยาวสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มองหาที่ดินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอาไว้เก็งกำไรนะฮะหรือว่าจะเอาไว้ลงทุนนะครับตามที่ผมพูดมานะครับผมหรือว่าอยากจะเอาไว้ปลูกบ้านนะครับเอาไว้อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอาไว้หนีจากกรุงเทพนะต้องบอกว่าหนีจากความวุ่นวายจากกรุงเทพมานะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าอยากจะมามีชีวิตอยู่ที่นี่ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวผมต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหานะอ่าถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับที่อยากได้ที่ดินนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมแบ่งเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะอ่าอยู่ที่ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะอ่าหนึ่งงานก็ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะหรือถ้าเอ่อท่านผู้ชมท่านใดหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้พื้นที่มากกว่าหนึ่งงานนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าสองงานสามงานหรือว่าหนึ่งไร่นะฮะอ่าก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดติดตามนะครับติดตามช่องมามาพาดูนานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมหรือว่าโอกาสหน้าเนี่ยผมมีที่แปลงไหนที่มันน่าสนใจนะครับที่มันเหมาะกับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมกำลังมองหาอยู่นะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้เห็นก่อนแล้วก็ได้เลือกและตัดสินใจก่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม